มาบ่ได้มาคุยมา
อืม
เป็นหย
อืมัยามาแล้ว
งผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ ลูกหลานของก็มา นาน ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ อ้าวลูกหลานเพิ่งมาฮอดมาถึงครั้งแรกในชีวิตได้ยินตั้งแต่คนเขาซาเขาลือ
เอ้ยเจ็บ
อืม
ได้ยินตั้งแต่ข่าว้
ตาลาก่อนย่าเอ ย เอ้ย ย่าตะเคียนน่ะจูนดีโพด
อืม
ได้ยินตั้งแต่ข่าวได้ยินตั้งแต่ข่าว อ้าวเปิดโลดเปิดโลดไม่ต้องยั่งเปิดเลยผมว่าสั่นโตบ่สำบาย ค่อยๆยาค่อยๆค่อยๆล้างเขาสิรับบ่ได้ค่อยๆค่อยๆมีอิหยังอยากบอกก็บอกโลดอย่าจะไปซูนแห้งปานนั้นเอาค่อยๆล้างเขาสิรับบ่ได้ ลูกหลานมาแต่ไกล
โอ้ยถูกจุดเทียนไม่ได้ โอ้ยมีไฟแช็กบ่ เอ้ยเป็นที่สู้แห้ง
ถอดหมวกเลยเด้อ
เพิ่นนั่นเด้เพิ่นมีแนวคาใจเพิ่นเด้ อ้าวไฟแช็กข่อยอยู่นี่ไปไสอีกละ
อ้าวไผสูบยา
ข่อยคือเอามา โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่มีผู้สูบยาเลยบ่มานี่คือดีแท้
โอ้ยจะแม่นบางตาลูกเนาะว่าแม่นกกบักขามกกบักขามไวๆเต็มหมู่บ้านนี่พุ่นน่ะ
มีโคกบักขาม
ข้อยยินเจ้าว่ากกบักขามคักคักแม่ยาย เอ้ย
เอาไปจุดเลย
ตาแตก
จุดตั้งไว้ซะก่อนจั่งค่อย
เดี๋ยวนี้แปลนหมดแล้วแต่เพิ่นดังใหม่ๆ
บ่
แม่น
เพิ่นเคยบอกถือคักเลยบ่แม่
ถือคักตัวคนหนึ่งมาคักกะดอกกะเดี้ย
โอ้แต่ก่อนคนมาคักเลย
แม่น
อืม
จักกลองยาวจักจ้างหมอลำมาลำเนาะ
โอ้มีฮอดกลองยาวมีฮอดหมอลำมาเล่นอยู่นี่
แม่นมีฮอดนางรำ
ซูนแห้ง บอกว่าจะซูนเขาแห้งหลายก็
เต็มไปเบิด
เต็มไปหมดแล้วเนาะ
เลยเงียบ
อืม
ลูกหลานของก็มาฮอดมาถึงดีมีแต่ผู้มาแต่ไกลดีญาบ่
แท้เป็นแบบว่าบ่อืดบ่อมมันเป็นอาการแบบใดล่ะบ่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมันเป็นคือ คลื่นไส้ขึ้นมาเลยดันขึ้นดันขึ้นเอ้ยกกบักขาม
จ้ะ
ดอนปู่ตาบ่ว่าซั่นบัดมาฮอดบ่แม่นย่าตะเคียน
อืม
เพิ่นตำตั้งแต่เราบ่ทันได้จุดธูปจุดเทียนเนาะแต่ว่าลอยอ่องลองอ่องลองน่ะหนึ่งเจ็ดหก วาบขึ้นมาสามตัวปานสายหนัง
อืม
บัดนี้ก็เลยจุดธูปจุดเทียนมาเลยว่ามนต์เพิ่นออกก่อนเพราะว่าจุดธูปจุดเทียนแล้ว ช่วงที่เรากล่าวไหว้เพิ่นน่ะ หกห้าลอยองลององลองงามงามโตเท่อแขนพี่
เออ
อ้าวเลยว่าที่หกห้าล่างบ่ย่าว่าซั่น ก็เลยบ่จุดบ่อิหยังก็เลยเอาที่เพิ่นให้เราเลย
เอาอันที่เห็นเลย
คันเราคันเราบ่เห็นตอนเราไหว้น่ะคันเพิ่นบ่ลอยอ่องลองน่ะเราจุดธูปเอาหรือบ่ก็ลูบแป้งเอา ลูบแป้งยังเห็นหกห้ามึงกึ่งตัวเท่าแขนพี่จังว่าเขาเจ้าก็เห็นแปดสอง
อืม อา <chuckles>
ข้อยก็เห็นหกห้าพี่น้องหกห้าเก้าห้ากลับหัวเอา
อา
แต่ว่ามักสุดๆน่ะเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้ามักสุด
มันตรงหลายหม้องที่ไปมื้อนั้นไปกุฏิร้างก็ได้เจ็ดเก้ากับพระเพิ่นมรณภาพก็เจ็ดเก้าหยิบลอตเตอรี่มาก็เจ็ดเก้า
มัน อืม จ้ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไปล้มใส่กระจกเรือนก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม ครับ
มาอยู่นี่ยังสิมาลอยอ่องลองใส่หนึ่งเจ็ดหก
น่ะ
กลับหัวก็เจ็ดเก้าคือเก่าแต่ว่าเพิ่นให้น่ะหนึ่งเจ็ดหกเอาตามที่ว่าเพิ่นให้เนาะ
อืม ครับ
ค่ะบ่เตะเข้าโกเจ้าของเพิ่นให้เจ็ดหกเฮาไปได้เจ็ดเก้าแต่ว่าหันมักเจ็ดเก้านะย่าให้มันออกซะเจ็ดเก้าน่ะมักหลาย
อา อาจ้ะ เนาะ
ย่าตะเคียน
สาธุ สาธุ สาธุไว้เนาะ
คันถูกนี่งานสร้างพี่น้องคันถูกเจ้ามือนี่ย้านบ่ขายอีกอยู่รอบนี่สาธุให้ถูกเด้อไผมักก็จัดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ
<chuckles> จ้ะขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาให้ย่าซะเนาะนี่สาธุย่าเอ้ย
ให้ดังให้ ชื่อเสียงโด่งดังเด้อย่าเด้อ
แสนสองแสนเลยเด้อเลขตัวนี้นะสาธุสาธุเด้อบัดใดแท้เพิ่นบ่มีชุดสีส้มตัวละเนาะ
อืม
มันสิออกแต่สีแดงสีแดงเนาะแต่สีเขียว
ครับ อยากได้ชุดสีส้ม
จั่งใดจั่งแนมเห็นเป็นอันกกบักขามย่าจะแม่นหลอกตาคน
ต้นบักเคียม ต้นตะเคียนซะมางามคักแท้
เออคือมางามคักแท้ย่าคือผู้งามแท้ย่ามณีจันทร์ให้ถูกแหน่เด้อนี่เลขหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้านี่
งาม งามแรง อืม
เขาเจ้าลูบแป้งเอาเป็นวินนะเนาะ
โอ้ย แต่ก่อนเพิ่นบอกว่าตะแต่ก่อนนี่เพิ่นบอกว่าอิหยังเกาะ
บ่ทันได้
นางรงนางรำอิหยังมาเต็ม
อืมเว้าถึงคันเพิ่นเฮ็ดถากนั่นเลขมันสิชัด
อืม
เวลาเราทิ้งไว้จักสิบนาทีเนาะ
ครับ
มันสิมียางไหม้ออกมาสิเพิ่นสิเขียนเลขให้โอ้ยแปดเป็นแปดเลยเด้อ
อืม ครับ
เก้าเป็นเก้าเลยเด้อ
เพิ่นคือบอกว่าบ่ให้ถากเนาะ
เออเพิ่นว่า
แต่กี้มีคนดูแลบัดพอแต่น้องเขยผู้เพิ่นดูแลนี่ ตุยไปแล้วก็คือว่าบ่มีคนดูแลก็เงียบ
บ่ เงียบ
อืม
ก็ผู้ใดมีโชคมาขอเพิ่น เพิ่นก็ให้
เพิ่นก็ให้
คนมาแก้บนเรื่อยๆแม่นบ่แม่
แม่นช่วยแก้บนเรื่อยเรื่อย
อืม
ถูกคักเลยบ่แม่แต่ก่อนน่ะ
แม่น แต่ก่อนนี่ถูกคัก ถูกจนดังเนาะเพิ่น
อ้อ ถูกจนดัง
อืม
ชุดไทยนี่บ่มีหม้องสิแขวน
คือ
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปไสหมดล่ะแม่เดี๋ยวนี้
อืม
ก็คือโละออก
โอ้โละออก
โอ้นั่นมันเป็นอันนั้นพร้อมบ่น่ะอยู่หั้น
หลายคักหลาย
เป็น
กับ
เป็นเถียงนา
กระท่อมเป็นหยังพร้อม
น้องสาวเขาก็เมียไว้บ้านนำ
อ๋อ
โละออกมันหลายหลาย
อืม
ได้ชุดไทย ได้ลิปสติก ได้แป้ง ได้อิหยังนี่ล่ะ
เต็มเลยบ่แม่
แม่น
อืม
เห็นว่างวดนี้มันสิดังบ่แม่
<chuckles> แม่ก็บอกบ่ถูกแล้วนี่
ฮะ
งามบ่แม่แม่งามบ่ที่เพิ่นได้มาหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดนี่งามบ่
ดังก็สิดังติ แม่ก็มักอยู่เดะ
มักอยู่แม่นบ่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนี่
แม่น แม่น
อืม
แต่ว่า
แม่มักทั้งหมดหรือจั่งใดล่ะ
ฮะ
คัด คัด
แม่มักตัวใดที่สุดแม่
คัดคัดเอาตัวที่ชอบ
นำแม่
ฮะ
ที่สุด
เจ็ดเก้านี่ล่ะ
เจ็ดเก้า
แม่น
อืม
เจ็ดเก้ามักเจ็ดเก้า
แม่น
หนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น
เออเอาถูกใจอีกแล้วพี่น้อง
อ่ะแม่มา ถูกใจ
จะเสียว่าว่า
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ